รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อบอลโลกเริ่ม นี่คือรายการสุดท้าย ของ Sport Mafia กีฬา ตัวพ่อ ใครจะเป็นพีรพลแห่งฟุตบอลโลก ทีมไหนมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์มากที่สุด ถ้าโรนัลโดไม่สร้างปัญหามากโปรตุเกสก็ไม่น่าจะเจองานยากนะครับ
JudPai.
จัดไป จัดไป
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
เมื่อบอลโลกเริ่ม นี่คือรายการสุดท้าย ของ Sport Mafia กีฬา ตัวพ่อ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมแชมป์พีรพลนะครับ วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์เลยครับ ฟุตบอลโลกได้เริ่มขึ้นแล้ว และก็รายการของเราวันนี้ ก็จะเป็นเทปสุดท้าย ฉะนั้นวันนี้จะเข้มข้นนะครับ และสัปดาห์หน้า เตรียมดูเซอร์ไพรส์ใหม่ที่แชมป์จะ จัดไป วันนี้ผมเริ่มมา ด้วยรูปนะครับของพี่วสันต์สิทธิเขต ซึ่งตอนนี้มีงานซึ่งหลายคนบอกมันกระแทกใจเหลือเกินอยู่ที่ บี เอ ซี ซี นะฮะตรงข้ามมาบุญครองครับ คืองานชิ้นที่พี่วสันต์วาดก็คือ คงจะคิดคล้ายๆกับการเมืองคล้ายๆกับสถานการณ์บ้านเมืองว่า รูปนี้เป็นรูปนักฟุตบอลกำลังเตะหน้ากรรมการ นะครับแล้วก็มีหลายคน ถามว่าทำไมถึงเขียนอย่างนี้ พี่วสันต์ก็พูดประมาณบอกว่า เวลาคนที่มันควรจะรักษาความยุติธรรมเวลาคนที่ควรจะมอบความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนแต่แล้วคนคนนั้นกลับไม่ทำหน้าที่ของตัวเองซึ่งทำให้สังคมมันลำบากลำบากเป็นปัญหากันแบบ ทั่วโลกอ่ะ มันสมควร มันสมควรโดนนะฮะฉะนั้นอันนี้เป็น เป็นงานที่พี่วสันต์วาดซึ่งผมเป็นคนมองขาดมาตั้งแต่ผมบอกตั้งแต่สิบปีก่อนแล้วว่าฟุตบอลจำเป็นจะต้องมี ภาพช้า ซึ่งหลายคนบอกโอ้ยมันเป็นเสน่ห์ของกีฬาบลาบลาบลาสุดท้ายฟุตบอลก็ได้มาใช้เทคโนโลยี วี เอ อาร์ และผมพูดอีกครับว่าตอนนี้อีกหนึ่งกฎที่ต้องเปลี่ยน คือกฎล้ำหน้า มาร์คคำพูดผมไว้นะครับผมพูดเสมอว่าล้ำหน้าเนี่ยถ้ามันล้ำทั้งตัวเลยอะล้ำแต่ถ้ามันยังมีส่วนใดส่วนหนึ่งซึ่งไม่ล้ำก็ปล่อยไปเลยคุณจะมาดูกันเป็นเส้นขนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ make sense ผมเชื่อว่าสักวันจะมีการเปลี่ยนและผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งครับว่าตอนนี้ ฟุตบอลอาจจะต้องไปดูทางโลกตะวันตกอีกนิดหนึ่ง คือ เวลากรรมการไปดูภาพช้าเนี่ย เราก็ยังไม่เข้าใจและไม่ยอมรับกรรมการฉะนั้นสิ่งที่ผมว่าฟุตบอลอาจจะเลียนแบบอเมริกาได้คือ กรรมการเวลาทำ วี เอ อาร์ เสร็จ จะมีไมค์ติดอยู่ และกรรมการอาจจะพูดว่าหลังจากได้ดูภาพแล้วได้มีการแฮนด์บอลจริงโดยโดนตรงนี้ครับ อุณหภูมิในสนามมันก็จะลดน้อยลงเพราะขนาดมีภาพช้าที่เห็นชัดๆคนทั้งสนามรู้ว่าอันเนี้ยแฟร์คนก็ยังคงแบ่งสีแบ่งข้างกันนะฮะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของฟุตบอลซึ่งอย่าไปจริงจังกันมากครับมัน สิ่งที่ควรจะเกิดมักไม่เกิดและสิ่งที่ไม่ควรเกิดก็มักจะเกิดมันเป็นคุณต้องปล่อยมันไปฮะ แต่ผมเชื่อว่าสักวัน สิ่งที่ผมพูด จะเกิดขึ้นหมอดูเรื่องกีฬาเนี่ยผมแม่นสุดแล้วแล้ววันนี้เราพูดกันถึงสีสันครับเพราะผมได้เอารองเท้าสามคู่ซึ่งผมว่าหายากที่สุดหนึ่ง สอง สามพี่น้องครับอันนี้เป็นรองเท้าข้างละสีผมเราจะพูดถึงสีสันบอลโลกครับบอลโลกณวันนี้ ที่รายการของเรากำลังมีอยู่บอลโลกได้เริ่มขึ้นแล้วฉะนั้น Shot เด็ดของสามสิบสองทีม มีอะไรน่าสนใจแชมป์ จัดไป บอลโลกเนี่ยจัดมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้งมีแค่ แปด ชาติครับที่เคยจัดไปคว้าชัยสเปน and England คนละครั้ง France อาร์เจนตินาและอุรุกวัย twice หรือว่า สอง ครั้งนะครับ Germany และอิตาลี ทีมละ สี่ สมัยและอันดับหนึ่งบราซิล ห้า ครั้งนะครับ พี่น้องมาดูเรื่องความเชื่อกับความจริงกันดีกว่าครับคือทางซ้ายเนี่ยคืออันดับที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นตัวเต็งส่วนทางขวาเนี่ยคือ ranking หรือว่าอันดับอย่างเป็นทางการดูสิครับว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่าอันดับหนึ่งบราซิลใช่เลยครับอันดับสองน่าสนใจนะครับแม้ฝรั่งเศสอันดับจะอยู่ที่สี่แต่คนบอกว่าคุณเป็นแชมป์เก่ามีสิทธิ์จะจัดไปมากเป็นอันดับที่สองอาร์เจนสาม สามอันนี้ปกติอันดับสี่น่าสนใจครับฮอลแลนด์หลายคนพยายามจะเชียร์นะครับให้ ฮอลแลนด์หรือฮอลแลนด์เป็นแชมป์ครั้งแรกนะครับเยอรมนีครับ คนให้ราคามากฮะอันดับโลกอยู่ที่สิบเอ็ดแต่คนบอกว่าเป็นเต็งหกนะครับแล้วคนก็ยังไม่เชื่อในอันดับอย่างเป็นทางการแม้เบลเยียมจะอยู่ที่สองแต่คนให้เขาเป็นเพียงแค่เต็งเจ็ดนะฮะส่วนอังกฤษครับไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่คือคิดว่าดังเกินฝีมืออังกฤษ ranking อยู่ที่ห้าแต่คนบอกว่าน่าจะเป็นเต็งแปดพี่น้องครับสามชาติที่มีสีเข้มๆคือสามชาติที่ไม่เคยได้แชมป์มาก่อนไปดูกลุ่ม A กันครับ กาตาร์ครับ มาบอลโลกเป็นครั้งแรกในฐานะเจ้าภาพนะครับส่วนเอกวาดอร์ครั้งก่อนก็ไม่ได้มาไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสองทีมที่น่าสนใจก็คือเซเนกัลครับมีซาดิโอมาเน่ปีกซ้ายจากบาเยิร์นมีเมนดี้และคูลิบาลีโกแล้วก็กองหลังจากสิงห์เชลพี่น้องครับยี่สิบสามจากยี่สิบหกนักเตะเนี่ยเล่นในลีกอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีและสเปนไม่ธรรมดานะฮะส่วนฮอลแลนด์พี่น้องครับครั้งล่าสุดอยู่กับไทยครับไม่ได้มาบอลโลกด้วยกันนะฮะแต่ครั้งนี้ น่าสนใจที่กองหลังตัวกลางครับ มีทั้งฟานไดค์มีทั้งเดลิทและที่น่าสนใจก็คือหกนักบอลที่ค่าตัวสูงที่สุดของฮอลแลนด์ในชุดนี้สี่คนเป็นกองหลังตัวกลางแกร่งแน่ กลุ่ม B ก็น่าสนใจครับอังกฤษเนี่ยแม้ว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยอันดับจะดีที่สุดในรอบเกือบสามสิบปีหลายคนก็ยังคิดว่าดังเกินความจริง และหลายคนบอกน่าดูอเมริกาครับมีพูลิซิชปีกจากเชลซีมีเรน่าตัวรุกจากดอร์ทมุนด์ แมคเคนนี่กองกลาง Juve เดส แบ็คขวาจากมิลานดังนั้นเนี่ยกองหลังกองกลางตัวปั้นนะมีแต่กองหน้าจะจัดไปได้หรือไม่เวลส์ครับก็มีเบลนะฮะ จบครับอิหร่านครับทั้งทีมเล่นอยู่ในอิหร่านแล้วก็กาตาร์คุมทีมโดยคาร์ลอสเครอชเป็นชาวโปรตุเกสที่เคยคุมทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสเป็นคนที่คุมอิหร่านนานที่สุดครับคือมากกว่าหนึ่งร้อยนัดแล้วก็มีกองหน้าที่น่าจับตาก็คือเมดี้ทาเรมีกองหน้าจากปอร์โตในโปรตุเกสสองซีซั่นล่าสุดซัดเกือบห้าสิบประตูครับแล้วก็เพิ่งพาทีมเป็นแชมป์โปรตุเกสด้วยผลงานปีนี้ในระดับสโมสรสิบแปดนัดซัดสิบสามนะฮะ กลุ่ม C ครับอาร์เจนตินาปีนี้กำลังพีคครับเพราะว่าปีก่อนเพิ่งคว้าแชมป์ทวีปอเมริกาใต้เป็นแชมป์รายการใหญ่รายการแรกในรอบยี่สิบแปดปีนะครับเมสซี่ในวัยสามสิบห้ามีผู้ช่วยครบทุกตำแหน่งครับโกมีเอมี่มาร์ติเนสจากสิงห์วิลกองหลังมีลิซานโดรมาร์ติเนสหลังกลางแมนยูส่วนกองหน้าเมสซี่ตอนนี้ไม่ได้เป็นนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดในทีมแล้วนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือลาตูโรมาร์ติเนส จากอินเตอร์มีหน้าต่ำดีบาร่าจากโรม่าแล้วก็ยังมียูเลียนอัลวาเรสหน้าดาวรุ่งจากแมนซินะครับ ในกลุ่มนี้มีเม็กซิโกนะครับ ซึ่งคุมทีมโดย เจราโดมาร์ติโนซึ่งเคยคุมทั้งบาร์เซโลนาและทีมชาติอาร์เจนครับส่วนโปแลนด์นอกจากจะมีเลวันดอฟสกี้กองหน้า Barca แล้วก็ยังมีเซเลนสกี้ กลางรุกนาโปลีและเชสนี่โกจาก Juve นะครับ ส่วนซาอุก็ไม่ธรรมดาครับเจ็ดครั้งล่าสุดนี่เข้าถึงบอลโลกรอบสุดท้ายถึงห้าครั้งกลุ่มดีครับฝรั่งเศสจะสร้าง history ป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ตัวเลือกเยอะมากนะครับแล้วก็สิบห้านักเตะที่มูลค่าสูงที่สุดในโลกเนี่ยเป็นนักเตะฝรั่งเศสถึงสามคนแต่อย่างไรก็ตามในกลุ่มนี้มีเดนมาร์กครับซึ่งเดนมาร์กเนี่ยปลายเดือนกันยาเพิ่งชนะฝรั่งเศสมา สองศูนย์ เป็นทีมที่ balance มากนะครับกองหลังมีคริสเตนเซนจาก Barca กลางมีฮอยเบิร์กจากสเปอร์มีเอริกเซนจากแมนยูและกองหน้าร่างยักษ์โดเบิร์กจากทีมเซบียาอีกสองชาติตูนิเซียออสเตรเลียก็ไม่น่าจะเกินรอบนี้ครับ กลุ่ม E ครับ มี สาม ทีมที่จะแย่งตั๋วสองใบนะฮะ สเปนและเยอรมันอยู่ในยุคสร้างทีมใหม่ครับ อินซีตอนนี้ไม่ใช่เหล็กแล้วแต่เป็นอินซีเด็กนะครับ มี สิบสี่ ผู้เล่นหรือว่ามากกว่าครึ่งทีมที่ไม่เคยเล่นบอลโลกมาก่อน บอลโลกครั้งที่แล้วเขาให้ส่งทีมละ ยี่สิบสาม คนนะครับ ครั้งนี้เขาให้มา ยี่สิบหก อีกทีมที่น่าสนใจครับ คือตอนนี้ไทยมีนักเตะอยู่ สอง คนที่เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นนะฮะ
จัดไป จัดไป
แต่ทีมชาติญี่ปุ่นเฉพาะชุดนี้นะที่ไปบอลโลกเนี่ยมีถึง สิบเก้า คนที่เล่นในยุโรปครับ ฉะนั้นความหมายคืออะไร นักบอลไทยที่เก่งต้องไปญี่ปุ่น แต่นักบอลญี่ปุ่นที่เก่งไม่อยู่ญี่ปุ่นแล้วครับ เข้าไปยุโรปกันนะฮะ คอสตาริกาก็ หนักครับ กลุ่ม F ครับ เบลเยียมทีมอันดับสองของโลกแน่นจริงๆครับ โกมิคูทัวจากเรอัลมาดริด สองกองหลังจากเลสเตอร์ครับ วาลฟาส แล้วก็ทิโมธีคาสตาเน่ กลางปั้น เควินเดอบรอยเนอร์ หน้าลูกากูจากอินเตอร์นะครับ ทีมที่น่าจะเข้ารอบต่อไปร่วมกับเบลเยียมน่าจะเป็นโครเอเชียครับ รวมตัวพ่อตระกูลอิชนะฮะ เพราะว่าชื่อเนี่ยมักจะลงท้ายด้วย bitch sitch kitsch lich rich sitch witch วู้โมร็อกโกและแคนาดาก็น่าจะเป็นดอกไม้ประกอบฉากไป กลุ่ม G ครับ บราซิลจาก ยี่สิบหก คนบราซิลจริงๆ ส่งกองหน้ามาถึง เก้า คนครับ ซึ่งถ้าเกิดจะจัดลงผังเนี่ย อ่ะ สี่แนวรุกนะฮะ อันนี้วัดจากมูลค่านักเตะนะครับ หน้าเป้าก็น่าจะเป็นกาเบรียลเจซุส สำรองเป็นริชาร์ลิสันแล้วก็เปโดร ปีกซ้ายวินิเชียส สำรองมาติเนลลี่จากปืนสงกรานต์ หน้าต่ำเนย์มาร์ โดยมีปาเกต้าเป็นสำรองนะครับ แล้วก็ปีกขวารอดริโก้กับราฟินยา หนักครับ อาวุธหนักฮะ ส่วนอีก สาม ทีมก็ต้องแย่งตั๋วใบสุดท้ายกันนะครับ สวิสเซอร์เบีย แคเมรูน เดี๋ยวช่วงหน้าจะลองเดาให้ดูกัน กลุ่ม H ครับ ถ้าโรนัลโดไม่สร้างปัญหามากโปรตุเกสก็ไม่น่าจะเจองานยากนะครับ แต่ตอนนี้สมมุติคือโค้ชคนนี้ชอบเล่น ห้า แนวรุก ตอนนี้โรนัลโดไม่ใช่คนที่ค่าตัวติด top ห้า ฉะนั้นถ้าคุณเอาค่าตัวณปัจจุบันกับผลงานณปัจจุบันโรนัลโดจะต้องเป็นสำรองซะด้วยซ้ำปีกซ้ายเป็นราฟาเอล ลีอาวจากมิลานนะครับ ปีกขวาเฟลิกซ์จากแอตมาดริด สองกองกลางตัวรุกเบอร์นาร์โดซิลวากับบรูโน่เฟอร์นันด์ครับ สองนักเตะจากเมืองแมนเชสเตอร์ ส่วนหน้าเป้าต้องวัดกันเลยครับ ผมเทียบให้ดูอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้คนที่ได้ตำแหน่งนี้มีอยู่สองคนก็คืออันเดรซิลวาและพิโดของเรา วัดกันเลยครับ ซิลวาค่าตัวมากกว่า ห้าสิบ ล้าน อายุน้อยกว่า สิบ ปี เล่นมากกว่า แปด นัด ยิงมากกว่า สี่ ลูก ถ้าโดดันไม่ได้ลงตัวจริง โดยที่เขาไม่ได้เจ็บ คลื่นใต้น้ำ ดราม่าจะเยอะแค่ไหน ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองครับ อีก สาม ทีม กาหน้า อุรุกวัย เกาหลี จะต้องแย่งตั๋วอีกหนึ่งใบนะครับ ซึ่งเกาหลีนี่ชุดนี้มีถึง แปด คนซึ่งเล่นอยู่ในลีกในยุโรปนะครับ สาม ตัวดังๆนะฮะ กองหลังก็คือคิมมินแจ ซึ่งเล่นอยู่ในนาโปลีอิตาลี ตัวรุกซอนฮึงมินแน่นอนครับ ของไก่โคเรียนนะครับ แล้วก็กองหน้าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วางอุยโจ ซึ่งเล่นทั้งที่เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และกรีซ ทีมไหนมีโอกาสเป็นแชมป์บอลโลกมากที่สุด และถ้าเกิดคุณดูดีๆเนี่ย หลายคนตอนนี้กำลังเชียร์ชาติที่ไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกมาก่อน กลุ่มสุดท้ายครับ บอลโลกครั้งสุดท้ายของคริสเตียโนโรนัลโดก็ต้องเค้นฟอร์มหล่อล่อทีมใหม่หน่อยฮะ